สวัสดีครับผมเพชรนิรันดร์หนุ่มเดินสายหรือเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ดาบรันสารคาม
ที่เดิมเลยที่สารคามเนาะแล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นของเปาสอนเรามั่ง
ครับ ก็พี่ชูเจริญครับครับ
แล้วเพื่อนน้องๆในค่ายช่วยกัน
ครับครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
สามสามสิบสามสิบเอ็ดแล้ว
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสามหกสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เข่าครับ
อ่าวันนี้เจอรุ่นน้องนะ
ครับ
ยอดธงไม่เคยเจอน้องมาด้วย
ไม่ไม่ครับ
แล้วศึกษาเกมต่อยน้องมายัง
ก็ดูอยู่ครับ
น้องมวยสไตล์
ก็จังหวะฝีมือครับ
อ่าวันนี้มาเจอรุ่นน้องเลย
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์แล้วครับไปเรื่อยครับ
อ่ามีอะไรก็เดี๋ยวไปแก้ไขอุ้ยเขาบนเวทีเลยเนาะ
ครับผม
ล่าแล้วล่าสุดต่อยใครไป
ผมเพชรหัวหินครับ
ที่
ที่มหาสารคาม
อ่าเป็นไงวันนั้น
ก็
ชนะ
เอาชนะครับ
ชนะคะแนนไปเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่นะต่อยอยู่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบวันนี้ต่อร้อยยี่สิบเก้าเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ ก็ยังไม่สอบ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็เกินอยู่
ประมาณ
นิดหน่อยครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้ถ้าเกิน
ก็จุดสามจุดสี่มา
ก็ยืดเส้นยืดสายสักนิดยามเช้าเนาะร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็สี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณหลักเป็นร้อยบวก
ครับ
<laughs> คนจังหวัด
จังหวัดมหาสารคาม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามและแฟนมวยทั่วประเทศช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอน
ผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง
อ่ะขอให้โชคดีขอครับ ขอบคุณ